สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม พบกันวันนี้ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่สวมหน้ากากอนามัย โทษปรับสูงสุด สองหมื่น บาทตอนนี้มีกี่จังหวัด แล้วที่ออกคำสั่งและประกาศออกมานี้ ไปชมรายละเอียดนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับถ้าเป็นถ้าท่านเป็นคนในสี่สิบเจ็ดจังหวัดดังต่อไปนี้ รับทราบไว้นะครับ ถ้าท่านออกจากบ้าน หรือท่านอยู่ในที่สาธารณะแล้วไม่สวมหน้ากากอนามัย มีโทษปรับสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงมหาดไทยในวงเล็บศบคมทเปิดเผยรายชื่อจังหวัดที่มีมาตรการลงโทษ กรณีมีคำสั่งกำหนดมาตรการให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า เมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือสถานที่สาธารณะจำนวน สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศดังต่อไปนี้นะครับ ภาคกลางและภาคตะวันออก สิบหก จังหวัดครับได้แก่กาญจนบุรี ในวงเล็บเฉพาะตลาด ตลาดนัดตลาดน้ำนะครับถ้าอยู่ในบริเวณดังนี้ ถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยโดนปรับนะครับ จังหวัดต่อไปครับอันนี้ทุกที่เลยถ้าออกจากบ้านก็มีปราจีนบุรี เพชรบุรีสุพรรณบุรีอยุธยา สมุทรสาครลพบุรีสมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรีสระบุรีตราดนนทบุรีนครปฐมจันทบุรีกรุงเทพมหานครครับ ภาคใต้ สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีตรังนครศรีธรรมราช นราธิวาสปัตตานีพังงาภูเก็ตระนองสตูลสงขลาและยะลานะครับภาคเหนือ หก จังหวัดได้แก่สุโขทัยตากเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์ลำพูนและพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสี่ จังหวัดได้แก่ยโสธร หนองคายอุบลราชธานีชัยภูมิมหาสารคามมุกดาหารศรีสะเกษสุรินทร์อุดรธานีเลยอำนาจเจริญบุรีรัมย์นครพนมและขอนแก่นนะครับ และก็คอยติดตามข่าวสารต่อไปนะครับขณะนี้มี สี่สิบเจ็ด จังหวัด ต่อไปในวันต่อๆไปอาจจะมีเพิ่มเป็น สี่สิบแปด สี่สิบเก้า จังหวัดก็แล้วแต่ติดตามข่าวสารต่อไปนะครับแต่วันนี้ แจ้งมาให้ทราบว่า มีบทลงโทษ สี่สิบเจ็ด จังหวัดปรับสูงสุด สองหมื่น บาทถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัย นะครับ ออกนอกบ้านนะครับ สวัสดีครับ